สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับน้องปีใหม่สาวลาวใต้จ้าวันนี้ดีใจได้มาเที่ยวน้ำตกกับปีใหม่
<laughs> เย้ ให้เอื้อยก้อยเปิดคลิปให้พี่น้อง
<laughs>
เพราะว่ามื้อวานนี่เอื้อยก้อยเดินทางมาจากกรุงเทพเนาะเพิ่นเพิ่นอยากมาเที่ยวเชียงใหม่นำพี่น้อง
อยากมาเที่ยวเชียงใหม่
เอื้อยก้อยเพิ่นสิมา ปิดท้ายจ็อบเขาเอิ้นว่าหยังวะ
<laughs> ปิดท้ายจ็อบปีใหม่เที่ยวปิดท้ายไงก็เลยมาปิดท้ายนำปีใหม่
แม่นเพราะว่า มาฮอดจังหวัดเชียงใหม่แหละเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้เริ่มเฮาหลังจากที่เฮาก็ออกจากบ้านมาเฮิงล่ะ ก็สิได้เริ่มกลับบ้านแหละพี่น้องก็เลยเอื้อยก้อยก็สิมาปิด
ปิดจ็อบเออถ่ายในการเที่ยว
จ็อบ ท้ายๆในการเที่ยวให้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปไสมื้อนี้
นี่ นี่ น้ำตกแม่ยะ
น้ำตกแม่ยะเนาะพี่น้องอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเนาะ
อยู่เชียงใหม่ด้วยเนาะอยู่จังหวัดเชียงใหม่
น้ำตกแม่ยะ อุทยานแห่งชาติ
เราก็สิเที่ยวเลาะเลยไปดอยอินทนนท์น้ำมาดอกไปเรื่อย
ไป ไปพี่น้อง
น้ำตกแม่ยะ เห็นแต่รีวิว มาเลยจะไม่ได้ไม่เห็นตัวจริงแล้วบัดนี้
เฮาเฮาไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าน้ำตกแม่ยะจะงามบ่แต่ว่าเบิ่งในรีวิวเขางามงามเขาว่าได้ยินเขาเจ้าว่าสวยอันดับสอง
สวย สวยเป็นอันดับสองของประเทศไทยเลย
แม่น แต่เฮาไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าสิงามสมคำล่ำลือหรือบ่ มื้อนี้เฮาไปกันจักคนวะ
เอาไปหกคน
หกคนเนาะ มี
พี่ขอดื่มซื้อแล้วอีกนะ
สาวสกอยปีใหม่พี่จอนนี่พี่ตาลแล้วก็พี่เติ้ล
<coughs> พี่ตาล พี่เติ้ลเนาะ
พี่เติ้ล พี เอฟซี
โอ้ดุนเดียวกับข่อยดุนเดียวกันนั่นแหละข่อยแก่กว่าเราอีกมันจะแก่กว่าเรา
แล้วก็มีเพื่อนพี่เติ้ลอีกคนนึงเนาะพี่น้อง
ไปกันหกคน
หกคน แต่ว่าปีใหม่กับพี่จอนนี่ขี่รถมอไซค์ ขี่รถจักรเนาะการขี่รถพี่ตาลสีดำเนาะพี่น้องฟอร์จูเนอร์แล้วก็พี่เติ้ลขับรถเก๋ง
ปล่อยสองคนขี่รถข้ามเมืองไงมัน <laughs>
<laughs> มื้อเอ้ยก้อยมาหอดมื้อวานนี้เนาะ
แม่นหอหมู่บ้านนี่หอหมู่บ้านนี่ยางรถก็หัว
ยางรถกะหัว ไป
ไป
ขึ้นรถ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าสิงามส่ำใดเนาะ ไข่ปิ้งสองไม้สองไม้ค่ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเจ็ดคนเหรอ
แล้วเข้ามาหกหก
เจ็ดเจ็ด
เออเจ็ดเออ
เอาเอาเบิร์ดเจ็ดห่อบ่
เออแม่น
ข้าวเหนียวเจ็ดจัด ย่างขึ้นไปเบิ่งน้ำตกเนาะพี่น้อง ตื่นเต้นเด้สิได้เห็นน้ำตกแม่ยะ เถื่อทำอิฐเนาะ อันนี้ทั้งข้างนี่ก็น้ำหั่นแหละพี่น้องน้ำตกหั่นแหละแต่ว่าเฮาย่างบ่ทันได้ฮอด จุดของน้ำตกที่มันงามๆเนาะเฮาต้องย่างขึ้นไปเรื่อยๆ เคยหาหน่อไม้เห็นกอหน่อไม้มีแต่อยากแวะหักเอาหน่อไม้พี่น้อง เด็กไอ้ก้อยหน่อไม้ งามเนาะ
หักไปเลยบ่ หักไปเลยบ่
เป็นตาแกงแซ่บอีหลี
เนาะ ขโมยซับซับซับเนาะ
อยู่ในอุทยานเขาห้ามเก็บติบ่
แม่นะเพิ่นมาให้เอา
คัน คันคือบ้านเฮาเนี่ยมันเก็บได้ทุกบ่อนได้พี่น้องคันบ้านหน่อไม้ จังซี่นี่แฮงแกงแซ่บได้นี่
เพิ่นอนุรักษ์ไว้เด้สิว่าซั่นสิว่าอนุรักษ์บ่
แหนงน้อยๆจังซี่นี่
จะเอา
เห็นห้อยเขาเจ้าฮักอยู่เด้
บ่
เออ ปะ ทุกคนตอนนี้เฮาสิย่างไปเบิ่งน้ำตก ทางนั้น เห็นละบ่เห็นละบ่
ทำไมสูงอย่างนี้ โอ้โห ข่อยว่าข่อยมองเห็นไกลๆสูงนิดเดียวอยู่ พี่มาเอ้ย ว้าว
เอื้อยก้อยตื่นเต้นแฮงล่ะพี่น้อง แล่นไปวิ่งไปหาน้ำตก ย่างไปทางไหนย่างไปทางนั้นใหญ่
ลงไปใกล้
ว้าว พี่น้อง ป๊าด โคตรงาม เอื้อยก้อย คืองามแท้
มาคนยื่นมือ
งามอีเดียเหรอพี่น้อง หูน้ำตกมันลงมาจะเทิงสิ งามแห้ง
สองสาม ขาดอีกหนึ่ง
สวยไหมคะพี่
แสดงว่า
เก๋ไก่
ช่วงนี้น้ำน้อยถ้าน้ำเยอะนี่คงจะแบบนี้มากเลย
ค่ะ
พี่สวยอ่ะแม่ที่ถ่ายสวย กล้องสวย กล้องสวยอ่ะ ถ่ายไงพี่ขอบมาก่อน
ไปไปใกล้ๆปะ
ถอยลองถ่ายที่ขอบดิ
ไปใกล้ๆปะไปใกล้ปะ
เนี่ย นะ ลองถ่ายมุมนี้ที่ขอบดิ ฮะ ถ่ายภาพนิ่งเอาที่ขอบ
ป้าพี่น้องงามแห้งเด้อ แนะนำเนาะพี่น้องให้มาเที่ยวมาเที่ยวกันหลายๆ ทางสบายพี่น้องย่างมาบ่ได้ยากนะ จอดรถไว้แล้วก็ย่างมาหกร้อยเมตรเนาะย่างมาแป๊บเดียวพี่น้อง
ได้ปะ
ก็มาฮอดน้ำตกก็มาเห็นน้ำตกงามๆ พี่ตาลกับสาวสกอยก็ยังถ่ายรูปอยู่พี่น้อง
โทรศัพท์ใครอ่ะ
เดี๋ยวก้อย
ไม่มีรูปเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
ของใครไม่รู้น่ะ โทรศัพท์เองเปล่า เอามาแล้ว บอกนี่ไงบริษัทนั่นเลยที่เขาเนี่ยแล้วไป
ไม่รู้โทรศัพท์ใคร
เออ
วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวคนเหยียบ
เออมาละเอาใครก็ไม่รู้
โอ้โหเขาขอทายใคร สวยมากเลย
เต็ม เต็มซีหายซีพี่น้องมาทางนี้
เต็มสิบหายสิบเอ็ดได้พ่อแม่พี่น้อง
เต็มซีหายสิบเอ็ดเพราะว่าสวยเกิน
สวยเกินโอ้โหสวยมา
ป๊า ด
ก
มามาเที่ยวกันในไลน์พี่น้องงามงามอีหลี แต่ว่าหูซึกว่าหนาจ้าน้ำมันหน่อยเนาะช่วงนี้เนาะ
บอกกันน้ำลายมันจะพูดเขาปะ
เพราะว่า นี่ก็ นี่ก็อยากพูดหน่อยนึง
เออมันต้องมันต้องน้ำน้อยมันก็ใสไงเนาะ
ถ้าน้ำ
ฝนฝนตก
ถ้าน้ำร้ายยังเสียร่างกายกว่านี้เนาะ
โอ้มันจะขุ่นมันก็จะแห้งเนาะ
เออมันสิแห้งกว่านี้นะ
สวยมากเลย
ย่างขึ้นไปเถอะปะ โอ้ สวยงาม ถ่ายได้หลายเอื่อยถ่ายได้หลาย
<laughs> สวยงามสวยงามมาก อลังการงานสร้าง
อลังการอีหลีเนาะ
เออ มันเป็นขั้นบันได
เป็นน้ำตกที่แบบว่าน้ำตกสูงพี่น้องพอมันตกลงมาเป็นขันเป็นขันเป็นขัน งามไหม
ไม่ ว่าอยากไปนั่งตรงน้ำเลย
เนาะเป็นตะเลนเนาะ
เนาะไปนั่งตรงน้ำที่หมองตกลงมาเนาะ สุดยอด
ปะ
อะ ยังบ่อยากกลับ
งามจนบ่อยากออกจากบ้านนี่เนาะพี่น้อง สวยไม่อยากละสายตา ไป
ไม่อยากกลับเลย ปีใหม่ไปโหลดเดอร์ขออีกอยู่นี่จะคืนหนึ่ง
พี่ต้น พี่สกอยเขาบอกว่าไปกันเลยเขาจะอยู่ตรงนี้
อ่าโอเค ได้ได้
ไป ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮามาแต่เที่ยวน้ำตกแม่ยะเนาะก็บ่ได้ปิดคลิปพี่น้องกำลังสิมาปิดคลิปเนาะ
ตรงนี้หนูก็เห็น
บอกได้เลยว่าน้ำตกแม่ยะสวยงามเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดได้ผ่านไกลไปไกลมาใกล้ๆก็ ไปแวะเล่นไปแวะถ่ายรูปได้เด้อพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อถ้าถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์เนาะเอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย